จริงๆ ตั้งแต่ก่อนหน้านี้หนูก็เคยเป็นคนที่ กลัวการที่จะก้าวข้ามผ่าน สิ่งที่ตัวเองไม่รู้มาเหมือนกันค่ะ ก่อนเข้า บี เอ็น เค สี่สิบแปด สิก็เข้ามาพร้อมกับความรู้สึกที่ว่า เรามองไม่เห็นอนาคตตรงหน้า เราไม่รู้ว่า บี เอ็น เค สี่สิบแปด จะมาในทิศทางไหน แต่พอหนูได้เข้ามาปุ๊บ หนูก็ได้พบเจอความรักจากแฟนคลับ จนทำให้หนูรู้สึก เคยชินกับความอบอุ่น เคยชินกับความรักที่ ไม่มีเงื่อนไข จนทำให้สิกกลัวที่จะเริ่มก้าวเดินออกจากจุดนี้ แต่ว่าพอมาในวันนี้ปุ๊บ หนูก็ได้เห็นแฟนคลับทุกคนพยายามเหนื่อยเพื่อหนู บางคนก็อดนอน บางคนก็ไม่ได้ทานข้าวบ้าง เข้าใจว่า รายจ่ายมันค่อนข้างเยอะ <laughs> แต่ก็ขอบคุณทุกคนมากๆอีกครั้งจริงๆนะคะ สิกก็ มีอีกเรื่องที่อยากจะขอถามแฟนคลับ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนยืนยันเป็นครั้งสุดท้ายว่า ถ้าเกิดต่อจากนี้ในอนาคตของสิกไม่ได้ต้องการที่จะเดินในเส้นทางนี้อีกต่อไปแล้ว ทุกคนจะยังอยู่กับหนูหรือเปล่าคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ เพราะงั้นสิกก็มีสิ่งสำคัญที่อยากจะบอกทุกคน ที่หนูรักมากที่สุดในวันนี้ ดิฉัน นางสาวแพรวาสุธรรมพงศ์ ขอประกาศจบการศึกษาจาก บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ สิกได้เข้ามาใน บี เอ็น เค สี่สิบแปด ได้พบเจอความรักหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นความรักจาก member ทุกคน แล้วก็ไม่ว่าจะมาจากผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนๆ หรือว่าแฟนคลับนะคะ สิกก็ได้เห็นว่าตอนนี้ สี่สิบแปด Group Thailand ของพวกเราก็ได้เติบโตมาไกลมากๆแล้ว เราก็ได้เจอน้องๆที่มีความสามารถที่เก่งกันทุกคน แล้วก็พร้อมที่จะพา สี่สิบแปด Group ของพวกเราให้ก้าวเดินไปต่ออีกไกลมากๆ เพราะงั้นตอนนี้หนูก็ไม่มีอะไรที่ติดค้างแล้วค่ะ สิกจะยังคงอยู่ในฐานะ member ของ สี่สิบแปด Group จนกว่าจะสิ้นสุดปีนี้ อยากให้ทุกคนมาร่วมใช้เวลาแห่งความทรงจำด้วยกันนะคะ แล้วก็เรื่องนี้สิกยังไม่ได้มีโอกาสคุยกับผู้ใหญ่อย่างเป็นทางการ เพราะฉะนั้นยังไงก็อยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็คอย support สิกต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็ขอฝาก สี่สิบแปด Group Thailand ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ